สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลูกเราเป็นหมาหรือหมี ต้อนรับต้นคลิปด้วยน้องเอ่ออันดาเลเชียนะครับ ลูกสาวคนใหม่ของหมอเองนะครับผมก็คือนำเข้าจากประเทศจีนสดๆร้อนๆไปเลยนะครับ อืมไปไปลูกไปวันนี้มากับหัวข้อคอนเทนต์ที่ว่าขนสุนัขเข้าปอดมนุษย์จริงหรือเปล่าครับผม ใครโดนคำถามนี้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์แล้วก็มาบอกหมอกันได้เลยช่วงต้นคลิปได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นคำถามยอดฮิตมากๆเลยครับ ที่ผู้ใหญ่คุณรุ่นคุณพ่อคุณแม่แบบนี้ครับจะชอบถามเราว่าเห็นไหมว่าอย่าเลี้ยงน้องหมาเลยอย่าให้น้องหมามานอนกับเราเลย จะทำให้ขนเนี่ยเข้าไปในปอดเห็นข่าวไหมว่าเด็กเนี่ยเลี้ยงสุนัขจนแบบขนเข้าไปในปอดจนเสียชีวิตเลย อันนี้คือข่าวที่ ไม่จริงนะครับผมอ่าหมอจะพูดก่อนเข้าวิชาการเนาะก็คือง่ายๆว่าตอนที่เราเนี่ยไป สูดดมฝุ่นเยอะๆที่บริเวณอย่างเช่นแบบบริเวณที่มีรถผ่านเยอะๆเรายังจามเลยใช่ไหมครับร่างกายของเรามีกระบวนการในการป้องกันครับอย่างแรกก็คือในรูจมูกของเราเนี่ยมีขนจมูกใช่ไหมครับในการช่วยดักจับพวกสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามา นอกจากนั้นเขาก็จะมีวิลไลหรือเซลล์ครับช่วยในการจับต่างๆ คือเราจะเห็นเลยว่าบางครั้งที่เราแบบไปสูดดมพวกฝุ่นเยอะๆแล้วเรากลับมาบ้านครับเราจะจามออกมาเป็นเส้นเลือดฝอยบ้างหรือว่าเป็นขี้มูกเขียวบ้างแบบนี้ครับเพราะว่าร่างกายของเราครับมีการดักจับแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็พยายามจามหรือว่าสั่งขี้มูกออกมาเนาะสิ่งนี้ครับก็คือเป็นในส่วนของร่างกายปกป้องไม่ให้สิ่งแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายหมอจะพูดแบบนี้ปอดเนี่ยเป็นระบบส่วนหายใจส่วนล่างเนาะแต่ส่วนบริเวณจมูกของเราเนี่ยคือส่วนบนขนเนี่ยกว่าจะ เข้าไปในรูจมูกหลอดลมไปถึงปอดเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลมากๆเลยแล้วร่างกายของเราก็มีการโปรเทคต่างๆแบบนี้ครับผมเลยทำให้หมอน่ะกล้าฟันธงเลยว่า ขนสุนัขไม่สามารถเข้าไปในปอดของมนุษย์เราได้คนสามารถไปพูดกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณปู่คุณย่าได้เลยนะครับว่าขนสุนัขเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้ามาในปอดของมนุษย์เราได้หรือว่าชวนเขามาดูในช่องหมอก็ได้นะครับผมแต่ครับผม คนเนี่ยเกิดการแพ้เอ่อในส่วนของขนน้องหมาขนน้องแมวหรือสัตว์เลี้ยงอื่นๆได้ก็คืออะไรครับก็คือน้ำลายของสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองโดยเฉพาะน้องแมวครับผมก็คือน้องแมวเนี่ยจะมีการ grooming ตัวเองตลอดเวลาเนาะหรือว่าน้องหมาบางตัวก็จะมีการเลียเท้ารวมถึงกระต่ายหรือว่าสัตว์ exotic ต่างๆครับก็จะมีการเลียทำความสะอาดขนน้ำลายเนี่ยครับคือเป็นสารก่อภูมิแพ้กับมนุษย์ของเราคือเราจะเคยเห็นว่าเออมี เพื่อนคนหนึ่งหรือว่าพี่ๆคนหนึ่งปกติเขาก็เลี้ยงน้องหมาเลี้ยงสัตว์นี่แล้วทำไมตอนนี้เลิกเลี้ยงไปแล้วบอกว่าเออแพ้ขนสัตว์แบบนี้ครับการแพ้แบบนี้เกิดจากน้ำลายครับน้ำลายของน้องเองในการเลียตัวเองหรือว่าไปเลียจากฉี่เอย อึมอึมเอยแล้วก็มาเลียบริเวณขนเนาะแล้วพอมันเลียกับขนมันติดกับขนเนาะมันก็เกิดทำให้เกิดฝุ่นละอองหรือว่าตรงนี้ครับพอเราสูดดมเข้าไปก็เลยทำให้เกิดการแพ้ขึ้นมาได้เองนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เราจะป้องกันได้อย่างไรตรงนี้หมอก็ไม่กล้าฟันธงนะครับว่าทำตามหมอแล้วเนี่ยว่าเพื่อนๆคนนั้นพี่ๆคนนั้นจะไม่เกิดการแพ้แต่จะทำให้เรานั้นอยู่กับร่วมกับสัตว์เลี้ยงของเราได้มีความสุขที่หนึ่งครับผมจะต้องมีเครื่องดูดฝุ่นนั่นเองครับเครื่องดูดฝุ่นของเราเนี่ย ทำไมเราจำเป็นจะต้องดูดฝุ่นก็คือดูดบริเวณที่น้องอยู่เอยดูดบริเวณที่น้องจะต้องมานอนกับเราตรงนี้ครับเมื่อน้องหมาเลียหรือว่าไปวิ่งเล่นจากด้านนอกมาฝุ่นต่างๆเขาก็ติดขนมาเนาะแล้วเขาไปเลียฝุ่นมันก็ฟุ้งบริเวณตรงจุดที่เขาอยู่เอยหรือว่าบริเวณในห้องนอนของเราตรงนี้ครับมันก็จะช่วยในการลด สารที่เกิดก่อภูมิแพ้สำหรับตัวเราเองนั้นได้แล้วก็ทำให้ห้องนั้นสะอาดเพิ่มมากขึ้นครับอย่างที่สองครับถ้าเราเลี้ยงน้องหมาแบบที่บ้านเนาะของหมอเนี่ยเลี้ยงเอ่อหกตัวแบบนี้ครับผมเอ่อจะต้องมีเครื่องฟอกอากาศเพราะว่าอะไรนอกจากดูดฝุ่นนะครับการดูดฝุ่นแค่วันละครั้งทำความสะอาดวันละครั้งแบบนี้ครับมันอาจจะไม่เพียงพอสำหรับเอ่อการที่เราเลี้ยงเยอะๆเพราะว่า เออมันทำแค่ตอนเช้าอย่างเดียวเนาะแต่การฟอกอากาศเนี่ยเครื่องฟอกอากาศเขาทำงานทั้งวันหรือว่าเราเปิดตอนไหนเขาก็จะทำทำให้บริบริเวณที่เป็นฝุ่นละอองหรือว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยไปฟอกต่างๆทำให้บริเวณห้องนั้นห้องนอนเรามีออกซิเจนที่เพิ่มมากขึ้นก็จะทำให้เอ่อการทำให้เกิดก่อภูมิแพ้เนี่ยลดน้อยลงด้วยเช่นกันครับผมอันนี้ก็คือเป็นจุดหนึ่งนะครับสองอย่างที่หมออยากที่จะให้เอ่อ เพื่อนๆทุกคนมีติดบ้านไว้ก็จะทำให้เรานั้นน่ะเลี้ยงเด็กๆได้อย่างมีความสุขนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นคอนเทนต์หนึ่งที่อยากที่จะให้ทุกๆคนนั้นเอ่อมีความรู้ติดตัวสามารถไปกล้าพูดกับทุกๆคนได้เลยว่าเอ่อขนสุนัขไม่สามารถเข้าไปในปอดมนุษย์ได้อย่างที่ทุกๆคนเชื่อกันครับผมถ้าสำหรับคลิปนี้ เอ่อเป็นประโยชน์มีความรู้แล้วก็สามารถบอกต่อทุกๆคนได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามช่องของหมอเป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปแบบนี้สามารถเอ่อคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทุกๆเรื่องเลยหรือว่าอยากให้หมอทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถที่จะพิมพ์มาในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับวันนี้หมอขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้ายังไงฝากติดตามช่องลูกเราเป็นหมาหรือหมีตีหลังไบโพล่าด้วยครับสวัสดีครับ